อันนี้ม้วนทองเนาะ คือ <coughs> นี่ลงได้จักเดือน
ตัวนี้ก็มาซ่อมใหม่เลยนี่เพียเพิ่นกำลังขึ้นที่นี่ไปเอายาหยังมาใส่หน่อยนี่
สอบ สอมกำลังสอมใหม่แม่นบ่
แม่น
คือว่าลงไปปุ๊บยอดกระดงแห้งเลยเจ้า
อืม
ใหม่เลย
นี่ก็ซ่อมใหม่คือกัน
สอมใหม่ ตั้งแต่สอมได้จักจักมื้อจักเดือนนี่
ซ่อมได้ประมาณโอ้หลายเดือนละ
หลายเดือนแล้ว จนว่ามันแห้ง
อืม
หายน้ำหลายจนว่าแล้วก็ไปเฮ็ดกระทะไว้ กระโปงไง <laughs> ฮับน้ำแล้วเป็นดินก้นบ่อพร้อม เหนียวแน่น
อืมเหนียวเนี่ย
บ่บ่เคยพ่วนพร้อม
เหนียวอยู่แล้วล่ะควรปฏิญาณว่าเพิ่นว่าอย่าถือห้า
ยันห้าขาด กับบ่กล้า
ใจจริงนี่อยากควรล่ะแต่ว่าก็บ่กล้านะ
ครับ
ว่าย่านมันไปอิหยังจักอย่าง
ไปถือห้าขาด
เออไปถือข้าคือหยังไปเฮ็ดอิหยังให้มันไปสู้ไปหยังอย่ามันขาด
บัดนี้ถามแหน่เป็นหยังต้องเฮ็ดเป็นกระโปรงสิ
ผู้เพิ่นเคยปลูกเพิ่นว่าให้ต้องเฮ็ดจังซี่
อืม
เออเฮ็ดเพราะได้เก็บน้ำเพิ่นว่า
พอได้เก็บน้ำ
เออ
บัดนี้เฮาให้น้ำมันขังบ่ล่ะบัดนี้
ก็ค้างตีมันก็ได้เก็บน้ำติ
บัดนี้มันแห้งมันเน่า ยอดก็เลยมาเน่าจังซี่เลยบัดนี้นี่เน่าใหม่เบิดเรียบร้อยเลย เฮาเข้าใจว่าเฮาเข้าใจว่าเทิงๆหน้าดินมันแข็ง
อืม
มันแห้ง ก็คิดว่ามันคือสิบ่มีน้ำ
ให้ให้มันซุ่มลงไป
ให้อยากให้มันซุ่มก็เลยปั้น
เออ เออก็เลยปั้น
บัดปั้นปั๊บ
ให้มันอมน้ำไว้
ใบใหม่เลยเหี่ยเลย
ว่าโอ้ยเฮ็ดจนเมื่อยเลยนี่ว่าเฮ็ดจนเป็น
<laughs> โอ้ย
นี่ได้สี่ปีแล้วได้นี่
โซนนี้ทั้งเบิด
แม่นทั้งสองนี่แหละได้ได้เป็นปีแล้วนี่รอบ
โอ้ คือคือ
ปี
ตายแล้วก็ซ่อม
ตายแล้วก็สอง
ตายแล้วก็ซ่อมใหม่
ตั้งแต่ตั้งแต่เดือนเจ็ดปีปีที่แล้วนี่นะ
โอ้
มันก็ได้จักเดือนมาแล้วจ้ะวะนี่ก็ซ่อมใหม่นี่
เดี๋ยว อันนี้ก็ซ่อมใหม่
เออ มันก็เอาไว้
ตัวเก่าตายถิ่มเรียบร้อย
ตายเรียบร้อย
อืมตัวเก่า ไปแล้วอาดลาด บ่ให้ไปจังได้หากเน่าเบิดเนาะ ตัวนั้นบัดนี้น้ำไม่ค้างเด้อจักหน้อยก็สิเริ่มไปนี่เห็นบ่ใบเริ่มเป็นแล้ว
อืม
เนี่ยเริ่มกินหยังบ่ได้แล้ว ต้นไม้ที่แหลกงามดีบัดเฮาปั้นดิน เรียบร้อยครับ เจ้าต้องเฮ็ดโคกให้มันเรียบไปจังซี่ล่ะกว้างๆจริงบ่ต้องยกเพราะว่าดินเฮา มันอยู่แค่คันคูบ่แห้งแล้วพุ่นน่ะน้ำ
แม่นอยู่ตอนแรกก็ว่าสิบ่ยกหั่นล่ะ
อืมบ่จำเป็นต้องยกเฮาแค่ขุดหลุมหมักขี้งัวขี้ควายไว้ดีๆ ก็ได้มาเบิดแล้ว
แม่เพิ่นบอกว่าบ่ให้ใส่ขี้งัว
โอ้ยยากหลายเนาะ
อืม
แต่ว่าดินไอ้
ใส่ขี้งัวบ่ได้เพิ่นว่า
น้ำบาดาลเจ้านี่แหล้วปัญหามันเป็นสีม่วงนี่ มันเป็นสนิมเห็นบ่นี่ลำต้นเป็นสีม่วงเลย นี่ลำต้นมันออกดำๆม่วงๆมันเป็นสนิม ดูดบาดาลขึ้นมาใส่เลยเห็นบ่นี่ ดูดบาดาลมาใส่เลยก็ยากเลยงานเขาเลยแค่
ดูดว่าด้านมาใส่
แค่ มันบ่ใหญ่ยากมันใหญ่ยากครับถ้าแม่น้ำบาดาลตรงๆแต่ที่เห็นมันจะเป็นสีม่วงหมดเลยนี่คันแม่นน้ำถึงน้ำ
ตัวนี้ ตัวนี้
นี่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 
บ่ถอดยอดเลยตัวนี้
นี่เด้อ
นิ่งเลย
ลักษณะนี้เด้อ นี่เด้อเห็นบ่สีดำนี่บ่ หลังใบมันออกเป็นเท่าๆนี่ดำๆม่วงๆนี่นะ
อืม
น้ำที่มันเป็นสนิมนะ มันเปียกบัดนี้มันกินอาหารบ่ได้เด้ มันปรุงอาหารก็บ่ได้เด้พวกนี้ มันก็เลยออกเป็นสีเลย พ่ออยู่ไอ้บ้านจานใหญ่คือกันแบบเดียวกันเลย สีม่วงเลยเป็นดำคราบดำมองถิ่มถึงน้ำนี่มองนี่ ผิวผิวอันนี้คือกันผิวไอ้ลำต้นก็ออกสีดำๆม่วงๆ คือกัน แต่ของเรานั้น เราบอกเป็นตะกันออกมาเลยน้ำสีแดงๆออกมา
อืมตัวนี้น้ำใสดีอยู่
มันใสอยู่แต่ว่าใสจากบาดาลข้างล่างที่มันเป็นตัวหิน
อืม
ตัวนี้น้ำ
โซนโซนนี้มันโซนหินเนี่ยล่ะ
น้ำมันอยู่ประมาณยี่สิบเมตร
อืม
ตัวตัวที่ย้อนลงไป
มันเป็นโซนหินมันบ่ล่ะหินไอ หินแดงนะ
มันอาจจะทะลุสู่ทะลุชั้นหินลงไป
ก็
ต้องถือต้องมีหินแดงมาถือน้ำ
ไอ้นี่ไอ้นี่มันสิลงไปหอดหินพอดี
ครับ
ก็ที่ที่จอนี่นะ
ครับ
จอลงไปหอดหินเขาก็หยุด
บัดบ่ทางข้างเฮามันก็จะมี
มันมีอยู่แล้ว
หินก้อนน่ะนะที่ว่า
มีอยู่แล้วล่ะมันต้องมี
<coughs> นี่ขนาดแต่เฮาจกสาก็ยังเห็นน่ะนะ
เป็นเป็นลูกลัง
แม่ลูกล่างนั่นละตัวนั่นละ
ง่ายๆ
อันเป็นน้ำสนิมนั่น
ง่ายๆก็เขาสูบน้ำมาพักไว้ก่อนค่อยหด
แม่นที่จริงเฮาเอาน้ำในสานี่เลยจบเรื่องเลยครับ
เพิ่นว่าบ่ให้บ่ให้สูบน้ำใส่หลาย
นี่นี่ ให้น้ำหลายบ่ได้ตัวนี้ดินนี่ เบิ่งก็ฮู้เลยว่าไหมย้อนหยัง ให้น้ำหลาย แล้วก็ดินมันอมน้ำอยู่แล้วดินเหนียวนั่น เรียบร้อย ไหมเบิดทุกต้นนี่ <laughs> อันนี้ก็ไหม <laughs> หากไหม ย้อนย้อนว่ามันเน่า หากมันเน่ามันแช่อมน้ำ เฮาให้น้ำหลายแล้วเฮามาเฮ็ดกระทะไว้จังซี่กระทะง่ายเรียบร้อยเลย บ่ได้ดอกแบบนี้ ต้องเฮ็ดให้มันเรียบแล้วก็เป็นหลังเตาอ่ะนะเป็นกระทะขวมว่าง่ายๆ เฮ็ดไหนก็ได้เป็นกระทะขวมตัวนี้อยู่หม่องกลางกระทะ เทิงๆแล้วก็ซุยดินดุๆงัดโลดอย่าไปย่านมัน
อืม
ให้มันแตกเดี๋ยวมันก็ไปบัดนี้
อืม
ของข่อยให้งัดเดือนละเทื่อ ข่อยพรวนดินเดือนละเทื่อนี่พรวนหม่องนี้เลยแล้วขี้ข้วยขี้งอกก็ใส่ค่าโค่นเลยแล้ว
เนาะ
เป็นคู่หนึ่งอ่ะ
ก็ใส่ได้อยู่
ใส่โป้ให้ลงไปเลย
แล้วแม่เพิ่นก็ว่าแนะนำมาบ่ให้ใส่ขี้งัวเด็ด
บ่ผมใส่เรียบร้อยแล้วที่แรกผมอยากฮู้คือกันว่าไข่แม่นใส่มันสิตายคือเขาว่าบ่ผมก็เอามากับคู่หนึ่งเนาะเทใส่ค่าโค่นนั่นล่ะ
เห็นบ่ใส่แล้วก็ยังควัดออกก็มีนี่
โอ้ยถ้าเบิ่งโลดเจ้าใส่เจ้าพ่วนใหม่เฮ็ด
ฟัง
ที่จริงมันเกิด
เฮ็ดโคกใหม่
มันเกิดจากหากเน่าแหละเป็นหลัก ครับ
มันอมน้ำน้ำมันอมหลายแล้วบัดนี้เฮาให้เรื่อยๆเห็นบ่เฮาบ่ค่อยได้หยุดบ่ ให้มื้อจักเทื่อบัดนี้
ให้มื้อละเทื่อนั่นล่ะ
มื้อละเทื่อคุมื้อบ่
เทื่อก็ สองมือเทื่อก็มีมือละเทื่อ
สองมื้อเทื่อก็มี
สองมือเทื่อก็มี
โอ้ยของผมต่างหากหกมื้อเทื่อหนึ่ง ดินนี่ได้ดินไอ้ลูกล่างนี่ได้ดินไอ้ก้นบ่อนี่ บ่ได้ให้หลายปานนี้เด้ ยังว่าไปใส่มาใส่เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์กลับมาจังให้เทื่อหนึ่ง
เห็นจังซี่นี่อ่อนใจเลยแล้วมันเป็นจั่งใด
โอ้ยเบิดกำลังใจแล้ว
อืม ส่วนหนึ่งก็
เป็นไผก็ คิดยากนำแล้วอุ้ยสภาพ
ส่วนหนึ่งก็เป็น ร้อยกว่าบาทเนาะ
ปัญหาคือแนมเบิงแนมเบิงแล้วเวลามันถอดยอดแล้วมันสิตายเลย
แม่น คือถ้าหากมันออกมาได้หน่อยหนึ่งแล้วมันอมหากอ่อนนี่เด้
มันก็เปื่อยเนาะ
เจ้าคิดแต่ว่าถ้าเจ้าเอาหากอ่อนๆไปแช่น้ำเปื่อยบ่
อืมมันเปื่อย
เปื่อยเบิดนี่ยอดออกมาสิหลุดเบิด
อีกอย่างหนึ่งอาจจะเกิดจากน้ำนำ
น้ำนี่มันชะงักการเจริญเติบโตซื่อแต่ถ้ายอดหลุดใบหลุดยอดแห้ง คือหากเน่า แค่นั้นเอง แต่ถ้าเป็นน้ำที่มีสนิมมันแค่มันใหญ่ซ่า มันจะแค่
มันแค่ลดการเจริญเติบโต
แมนครับมันก็สีเหลืองน้ำเอ้ยบอกเหลืองดอกออกดำนี่ดำแบบนี้นี่นี่
ครับบ่ทันก็ตาย
ครับบ่บ่ทันตายง่ายแต่ว่ามันจะ แทนที่จะมันสิใหญ่คือผู้อื่นเขากลายเป็นซ่านะแค่นั้นเอง น้ำมีสนิมนั่น ทดสอบความหนา <laughs> โอ้ยแน่นตึงๆจกบ่ลง
นี่ขนาดอันดินพ่นขึ้นเด้
ขนาดเอามาคูนขึ้นได้นี่
แม่น
เอ้ยมือมือแข็งปานใดก็ยังจกบ่ลงเลยนี่
หากมันหลายมัน
โอ้โหเหนียวตุ้ยนี่นี่เห็นบ่นี่
หากหญ้ามันหลาย
อืมใส่มันเปีย
เละตุ้มเป้งสิเจ้าเทิงๆแห้งได้นี่ เข้าใจบ่บ่นี่ให้น้ำหลายครับอย่าให้หลายดินแบบนี้ นี่เจ้าต้องจกลงไปประมาณนี้นี่ให้มันหูว่าดินข้างล่างมันเปียกบ่ นี่ถ้าแบบนี้ก็ห่างเน่านี่เห็นบ่นี่ เรียบร้อย อันนี้คือ
มันแฉะแห้ง
แมนครับทั้งเทิงนี่เบิ่งคือจังมันแห้งครับแต่ว่าข้างล่างนี่ติ พอดินเหนียวเนาะเหนียวก้นบ่อพร้อมแล้วก็ อีกอย่างตัวนี้มันผสมทรายพร้อมบัดนี้มันสิเลี้ยงโตกันไหมนี่อู้ยแน่นตึงๆปานปูน ปานเจ้าฉาบปูนเลยแล้วนี่คันเจ้าบ่พรวนดิน
อืม
ยามวันนี้ทางออกให้มันดีให้มันแน่น
เออละ
มันจะได้โล่ง
คันได้คำแนะนำแล้วก็สิลองเฮ็ดตามนี่ละ
เอาโลดถ้าเบิ่ง ถ้าเบิ่งประมาณจัก สามเดือนละบ่เกินนั้น จะคอยเอาจุลินทรีย์มาหดเอาสารปรับปรุงดินมาซอยระเบิดดินมันอีกนิดนึง
สารสารกับปรับปรุงดินก็มี
บ่ของอื่นมันบ่ปานใดที่ผมเฮ็ดมานะมันมีตัวระเบิดดินในตัว
อินทรีย์ อืม
แล้วก็เอาขี้งัวขี้ควายเฮามาจุลินทรีย์มาใส่ แค่นั้นเฮ็ดคือจังหลุมวงหนึ่ง